นี่ก็ตายส่งไปให้เนี่ยแล้วก็แม่ตังค์อีก
ลำเราพอแล้วตังค์
สวัสดีครับผมมิ่ง Channel
มาซื้อเราก่อน ไอ้หัวเสือเราได้ว่ะเราครับ
สงสัยจะโดน
สงสัยจะโดนอะไรอย่างเงี้ย โดนแน่
บ้านกันถึงเขา นี่ก็เราก็พาไปหาพาไปอินเดอร์เขาจะ ยิงวนแผนไปก่อนเดี๋ยวเขาจะมาฉีดให้แต่เช้า อยู่แต่อินอยู่กระท่อม
อยู่แกนั่งอยู่นั่นนะ เขาจะแกนั่งอยู่ตรงนั้นเนาะมุม
ถึงหลักคิวละ
รถแต่อินไม่ใช่เจ้า
หัวไม่ทันเดี๋ยวฉีดแล้วมันทำอะไรเนี่ยหัวไม่ทัน
ผมจะมืด
ดูแล้ววันเสาร์จะเมาหน้าเวทีที่ไม่ได้
ไปแล้วไปแล้ว
เอาแม่เอายาไปยังแม่
โอ้ยเร็ว
ต้องวอร์มกันนะ
ยายขึ้นกวนมา
มาว่า
ตั้งนะ จะไปวิ่งกัน ตั้ง ให้มันเริ่มตรงนี้ก่อน
ใช้แบบกระดาษดูดิผมทุบไปสามสี่รอบเลยเนี่ย แต่พี่มันตีจักตีไงแค่นอนนี่คืน
ตัวไว้ทำเรียบกิ๊บไปแล้วพี่นี่
หัวเบี้ยเปล่า
โอ้น้ำมากน้ำมากน้ำจะมาก
นะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเรียบเลย
น้ำยังปีคณะอยู่เลยกะตีน่ะเพราะว่ายันนุ่นมันแห้งจริงอยู่แต่อันเนี่ยน้ำมันมาก
นะ เคยมีคนไหนน่ะ
มา เข้ากันตอนนี้เนาะ
นะ
ตีพร้อมกันตอนนี้
ตีพร้อมกัน
ตีคือหน้ามันนิ่งหน่อยกว่านี่ต่ำ
เอาทำไมอันนี้ตีไม่เขาลัง
โอ้ยคนคนตีคนละคนเนาะ
เนี่ย
อ๋อแค่ตี
เอาอันนู้นให้ลูกเขยตีเนี่ย
อันนี้ อันนี้ไอ้ปั้นตีเนาะ
เอา
โอ้
อันนี้
ถามว่าแต่ติดพิมพ์ติดพิมพ์ตี
พิมพ์พิมพ์ตีมันเครื่องจริงจะเปี้ยได้เนาะ
เอายากลับบ้านหมดเลยถ้ามันเรียกไว้ก็ต้องกลับไปเอาเลย ตอนที่ฉีดได้ก็แต่ว่าคนเขาเอากลับบ้าน
เชื่อไหมอ่ะ ไอ้เจ้าพี่ไง เอาไม่ไม่เชื่อไหม
อะไรของกันเลย เดี๋ยวที่มีวันรถเขียว
พึ่งแตกลัง
จุ่มสองหูเลย
ฮะ
จุ่มจุ่มสองหูเลย
ลง YouTube หน่อยเนาะ
ลงบลูทูธ
แก้เห็นที่มาดู
ถ่ายไปลงบลูทูธหน่อย
ไม่แซมดึง
ช่องมิ่ง Channel ยิงเลยลงนี่หรอเฮ้ยเนี่ย
ไม่แซมดึงอะไรลูก
มิ่ง Channel ไอ้
จักคนติดตามมาสามสี่ร้อยแล้ววะ
นะ
ต้องจัดน้อยเนาะ
ต้องช่องหากูด้วยนะกูช่วยแชร์
ช่องคลอด
มันมีนั่นนี่มี ช่อง อะไร หรือเรื่องฟิชชิ่ง เนี่ยคนที่ตามหลายคนกันนะนะ
ถ้าให้หนึ่งลงมันเรียนหมดวันแล้วหนึ่ง
หญิงพูดไม่เป็นเงียบอย่างเดียวให้เขาดู
ไอ้หนึ่งพูดใหญ่เลย หายใจเด้อไอ้เด้อมันไปศาสตร์นี่
จักบาทละทั้งหมด
แปดร้อยห้าสิบนี่ให้ได้ไหมแล้วร้อยนึง
ยังเปรี้ยยังเปรี้ย ถังหนึ่งมันบินได้จักรอบ
แล้วแต่กันนั่นแหละ
จอดครับจอด